ต่อไป เดี๋ยวกูจะยั่วให้มันฆ่ากันเองซาอุดิอาระเบีย ประเทศไทย ไปขอเปิดสถานทูตที่ซาอุดิอาระเบียมันไม่ให้เราเปิดไอ้เย็ดแม่มึงบักควย เอาคดีเพชรซาอุขึ้นมา เรื่องจริงและเรื่องเท็จ เท่ากับสูตรขั้นสูงเดี๋ยวนี้ รวยบ้านพ่อเหรอ บักแซ่ลิม คุย กูวาดรูปเดียวให้ปาดินดาหามันรวย รวย รวย ไปปักไว้บอกคนทั้งหลายกูไม่ไปก็ได้เว้ยซาอุดีอาระเบีย ไอ้ยันแม่มึงไอ้ ไอ้ควาย